สรุปมันจะลงกันตรงไหนวะ นี่เหรอ ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล ทำไมวะ คุยกับบอทเหรอ กูคุยกับบอทอยู่อะ ทำไมมันไม่มีใครตอบกันเลยวะ ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
撵到进。
คนไทยหรือเปล่า เออ
在高楼，在高楼哈。
กูเจอจีนแดงอีกแล้วเหรอเกมเนี้ย หยิบเพี้ยก็ได้วะเนี่ยกู เก็บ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  คูณสอง ผิด โอเค มีประตูมันปิดเยอะจังวะ ประตูหน้าต่างอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ แต่เนี่ย
Nope. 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 Nope.
เฮ้ย
Nope. Nope. Nope.
บอท บอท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  ใจเย็นๆอย่าตื่นเต้น พอตื่นเต้นแล้วมือแม่งไม่ค่อยจะไป ยิงกันสนั่นเมือง โอ้โห โอ้โห มีโล่ปะวะขอโล่หน่อยดิ เฮ้ย ใช่คนปะ โดน โดน enemy enemy อุ้ย เฮ้ย mark enemy อุ้ย mark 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 ต้องเข้าวงเว้ย mark enemy ไปแล้วใช่ปะมอไซค์ เออ เออ เอออุ้ยใครได้สไนใหญ่มาวะ ดี ไปแล้วไปเว้ย หาเพื่อนดีกว่า อุ้ย โอ้ชิต go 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 โอ้โอ้ come on come on come on come here man come on เฮ้ยเร็วดิเอ้าควายเอ้ย
หาย
วงมาแล้ว เฮ้ยมีรถมา ไปยังอ่ะ
Nope.
โอ้ยเหี้ยเฉียว
Nope.
อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนตาย ชิบหายละ
ชิบหาย
โอ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนตาย ตีนี้แตกสอง
ทำไมจากซ้ายมันกระตุกวะ โบราณเขากล่าวไว้ ขวาร้ายซ้ายดี
แม่งมาเอารถเฮ้ยมาเอาของมา airdrop ชิบหายแน่ เพื่อนมาทำอะไรตรงนี้มีคนปะเนี่ย ฮัลโหล ว่ามันต้องมีคนอะคนใดสักคนหนึ่งอะ เฮ้ยอุ้ย อุ้ย ไหนอะ ในบ้านเหรอ โอเค ชิบหายแล้วไง งานเข้าแล้วมึง
Nope.
อุ้ย ใครวะ
Nope.
หัวอุ้ย
Hello, motherfucker.
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย back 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 เอ้า อ๋อมันหลุดไปแล้วสอง สัตว์เอ้ย ฮัลโหล คนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่า เจ๊ก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นูบ นูบ มีใครมาเปล่า บูทแคมป์อีกแล้วชิบหาย ชิบหายแน่ๆ เร็วเฮ้ย อุ้ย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  มา ตรงไหนอะว่ามา ขอตรงนี้ก่อนนะกันนะ ยังไม่ไปที่อื่นอะ ไม่พร้อมเลยวะ เออ ถือว่าเลิกเอาเลิกเอาชัย เฮ้ย
Nope.
ได้ยินแต่เสียงคนยิงกันเว้ยไม่เห็นตัวคนเลยเว้ย ที่อื่นก่อนเว้ย
Nope. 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 Nope.
เฮ้ย เออ เออ อุ้ย เพื่อนโดน ระวังระวังระวังเยี่ยม เก่งมากเพื่อน บายดามี่บอ อุ้ย
哥们哥们，你好牛逼啊！我操！
อุ้ย อุ้ยเหี้ยไม่ทัน
你打这个游戏多久了？
เออ โอ้ย อุ้ย เยโดเพื่อนเอาเรื่องวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ย เยโด เฮ้ย โอ้ ชิต เฮ้ย
我能打你的。
就在这个山上，我听到了他开枪的声音。
ใครยิงวะ
那没事，收吧。不然走吧，你那个是老牛逼，我操！
เก็บเสียงด้วย อุ้ย ใครวะ อุ้ย นู่นเหรอ เออ Good job man I love you อุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตายแล้วมั้งยิงขนาดเนี้ย นะวะ
Hello, motherfucker.
ยิงเหี้ยอะไรขนาดนั้นหรอ ยิงวัวขนาดนั้นไม่ตายได้ไงวะ อุ้ย ฮึบ เรียบร้อยหนึ่งตัว ไงล่ะไอสัตว์ ฮะ นั่นอะไร ไม่ใช่ มันยิงใครวะเมื่อกี้ มันก็ยิงซะเยอะเลยนะ ไม่ตายด้วยมั้งนะ มีรถ เฮ้ย มองไม่เห็นว่า Enemy enemy ยังมองไม่เห็นแล้วต้นไม้บัง เก็บไปหนึ่ง
三 KM 3 KM 4 KM
Nope.
3 KM 4 KM。
Enemy one enemy Knock out knock เฮ้ย โอเค ได้อยู่อุ้ย ตรงไหนวะ Mark enemy อุ้ย Mark enemy mark ใครวะ
ทำไมจากซ้ายมันกระตุกวะ โบราณเขากล่าวไว้ ขวาร้ายซ้ายดี
ใครวะ อุ้ย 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 ใครวะ จากตรงไหนวะ อุ้ย ข้างหลังก็มีเหรอเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ยิงกูจากตรงไหนวะ เฮ้ย ก็ต้องฝั่งนี้แหละ เอ้า ทำไมได้ฆ่าเฉยอะ
Wait a minute.
สามอยู่นู่น
Are you?
อะไรบนภูเขาวะ ยุกยิกยุกยิกอยู่ตากระฝาดนั่นไงหนึ่งตัว Enemy enemy
哦，西面，西面，西面。
อุ้ย อุ้ย โอ้โหเฮีย อู้ อู้ ใครยิงกู อุ้ย ต้องมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ตรงนู้นเลยเหรอ มีโผล่หัวโมซัวไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โหเพื่อน
No, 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 西面，西面。
สุ่ม สุ่ม สุ่มสี่สุ่มห้า สุ่มไก่สุ่มเป็ด เฮ้ย เพิ่งจะมาเจอ ขอเสื้อเกราะหน่อยดิ เสื้อเกราะให้ป่าวะ กูไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วเว้ย โอ้โหเพื่อนแม่งไปอย่างไว ไม่เรียกกูด้วย อย่ายิงกูนะ โอเค
Okay.
โอ้ มันช่างหวาดเสียวซะเหลือเกิน ตีหนึ่งเหลือสอง ซ้ายมีแน่เยอะด้วยขวาก็มี นู่นหนึ่งตัว ตายวงไปอีกหนึ่ง
然后那个没有
One enemy. ไม่เห็นใต้ตีนมันหรอกเฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นตีนนะ ยิงตีนยิงตีน ยิงตีน ยิงตีน ยิงตีนยิงตีน ยิงตีน ยิงตีนยิงตีน ตายยังอ่ะ น่าจะตายละ สี่ตัว
你这边
Enemy enemy วิ่งมาใกล้เราแล้วแน่ๆ Enemy Shoot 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 One down.
เฮ้ย Two down. เอาเอา Woohoo! Yeah!
牛逼！
I got you, man. I got you, bro. Woo!